เสียงเพลงสุดหลอนที่มาจากวิดีโอ คนปั่นจักรยาน 2 คน Daisy Bell Analog Horror ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Eli Aharon กันด้วยนะครับ Daisy Bell นั้นเป็นหนึ่งในคลิปวิดีโอที่ผมได้ไปเจอมาครับ เป็นคลิปเมื่อ 4 ปีที่แล้ว มีความยาว 0.38 วินาทีครับ จะว่าด้วยเรื่องของตัวหุ่นตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นผู้ชายและผู้หญิงกำลังปั่นจักรยานพร้อมกับร้องเพลงไปด้วยครับ โดยที่เพลงก็จะร้องเป็น Daisy Daisy give me your answer do ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเพลงนี้เป็นหนึ่งในเพลงที่เก่าแก่มากๆครับ นั่นก็คือ First Computer to Sing Daisy Bell ครับ หรือว่าเพลงแรกที่คอมพิวเตอร์ได้ร้องออกมาจริง ๆ นั่นเองครับ ซึ่งคลิปวิดีโอตัวนี้ถ้าเรามองจริง ๆ เราก็จะได้รู้เลยนะครับว่าเพลงแรกที่คอมพิวเตอร์ร้องออกมานั้น ด้วยความที่คอมพิวเตอร์เป็นเลขฐาน 2 เพราะฉะนั้นเขาก็จะร้องเพลงหลอนๆออกมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าตอนที่ผมฟังครั้งแรกและได้รู้ประวัตินั้น มันก็ทั้งน่ากลัว และมันก็น่าค้นหามากๆเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องให้คอมพิวเตอร์เนี่ยได้ร้องเพลงนี้กัน ทุกท่านคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับ